สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sarah-Me เพราะเรามีสาระค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของผู้หญิงสองคนนะคะ ที่เรียกว่าพระเจ้า Henry ที่แปดเนี่ยเอาไม่อยู่ คนแรกเนี่ยเรียกว่า say no กับพระเจ้าเฮนรี่เลยนะคะ แล้วคนที่สองเนี่ยก็เรียกว่าเอาตัวรอดได้แบบสวยๆ แล้วนอกจากนั้นเราจะมาเฉลยว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยสวยหรือไม่สวยกันแน่นะคะ คนแรกก่อนเลยเรามาที่คริสติน่าแห่งเดนมาร์ก เธอเนี่ยเป็นหลานของกษัตริย์ชาลส์ที่ห้าแห่งสเปนนะคะ ถ้าเกิดว่าโดยชาติตระกูลแล้วเนี่ยเธอมาจากราชวงศ์เดนมาร์กนะคะ แต่ว่าเรียกว่าเติบโตแล้วก็อยู่ในแวดวงอ้อมอกของสายฮับสบูร์กโดยแท้ และแน่นอนก็คือตามธรรมเนียมฮับสบูร์กก็คือ การแต่งงานออกเพื่อความร่ำรวยและก็ขยายอำนาจนั่นเอง และเธอก็เป็นหนึ่งในหมากตัวนั้นนะคะ ตอนที่เธออายุ สิบเอ็ด ปีเนี่ย พระเจ้าชาลส์ที่ห้าก็เหมือนกับแบบ จะให้เธอไปแต่งงานกับดยุคฟรานเชสโกที่สองแห่งมิลานนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมิลานเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยอ่ะ เรียกว่าเป็นเมืองขุมทรัพย์อ่ะที่ใครๆเขาก็อยากได้ นั่นแหละค่ะเป็นเหตุผลว่าเธอถูกแต่งไปให้ฟรานเชสโกที่สองซึ่งอายุ สี่สิบ ปีในขณะที่เธออายุเพียง สิบเอ็ด ปีนะคะ เอ่อก็ปรากฏว่ามันเป็นการแต่งงานอย่างที่เรียกว่า proxy ก่อน ก็คือว่าตัวฟรานเชสโกเนี่ยไม่ได้มานะคะ ก็คือมีตัวแทน แล้วก็เหมือนมาทำเป็นพิธีว่าเออมันมีการแต่งงานกันจริงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกษัตริย์ชาลส์ที่ห้าก็เร่งรัดคริสติน่าบอกว่าให้รีบเดินทางไปมิลานนะ แล้วก็แบบไปถึงแล้วให้เข้าหอเลยนะ เด็กอายุ สิบเอ็ด เองนะยังไม่ สิบสอง เลย เหตุผลที่พระเจ้าชาลส์ที่ห้าเนี่ยเร่งรัดแบบนี้ก็เพราะว่า อย่างที่เราบอกว่า ดยุคแห่งฟรานเชสโกเนี่ยเป็นดยุคแห่งมิลานแล้วมิลานก็รวยนะคะ แล้วตัวฟรานเชสโกเนี่ย อายุ สี่สิบ แล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรง แล้วก็ไม่มีทายาทด้วย เพราะฉะนั้นการที่ ถ้าเกิดว่าคริสติน่าไปถึงแล้วก็เข้าหออย่างสมบูรณ์เนี่ยตามหลักศาสนาคริสต์เนี่ยมันถือว่าเป็นการแบบแต่งงานผูกพันโดยตามกฎหมาย เพราะฉะนั้น พระเจ้าชาลส์ที่ห้าก็เหมือนกันเออขอให้เข้าหอนะแล้วก็เป็นการแต่งงานที่สมบูรณ์ หลังจากนั้นนะไม่ว่าแบบ เขาจะตายเขาจะมีลูกหรือเขาจะมีมีลูกก็ไม่สำคัญ เพราะว่านั่นแปลว่าฮับสบูร์กเนี่ยยื่นมือเข้าไปในมิลานได้แล้วนะคะ ปรากฏว่า เอ่อน้าก็คือแมรี่แห่งฮังการีเนี่ย ก็ไม่พอใจเหมือนกับแบบหลานฉันเพิ่งอายุ สิบเอ็ด นะจะให้เข้าหอเลยมันจะได้ยังไง เธอก็บอกไม่ได้ไม่ได้ เธอก็เลย เอาข้ออ้างว่าเออคริสติน่าป่วยไม่สบาย แล้วเธอก็เอาเออคริสติน่าเนี่ยออกไปท่องเที่ยวตามเมืองต่างๆนะคะ ก็รอจนปีถัดมาอายุ สิบสอง ปีนะคะ คราวนี้ก็ส่งไปมิลานจริงๆ แล้วคราวนี้ก็มีการแต่งงานเป็นพิธีระหว่างสองคนอย่างเป็นทางการ แล้วก็เข้าหอนั่นแหละค่ะ แต่ หนึ่งปีผ่านไปเท่านั้นเองฟรานเชสโกเนี่ยซึ่งที่เราบอกว่าสุขภาพไม่ดีเนี่ยก็เสียชีวิตนะคะเธอก็เลยเป็นม่ายตั้งแต่อายุสิบสามนั่นแหละค่ะ คราวนี้ข้ามมาฝั่งพระเจ้า Henry ที่แปดบ้าง หลังจากที่เจนซีมัวเนี่ยเสียชีวิต หลังจากที่เธอคลอดลูกชายให้เขาได้แล้วเนี่ย Henry ที่แปดก็มองหาเหยื่อรายต่อไปนะคะ คราวนี้เวลาจะแต่งงานหลังจากนั้นนี่มันเป็นเรื่องของเอ่อ อำนาจมันเป็นเรื่องของการเมืองนะคะ โทมัสคอมเวลก็แบบมี list มาให้นะคะแล้วว่ามีเนี่ยหญิงที่แบบเหมาะสมที่จะแต่งกับพระองค์แล้วก็แบบจะช่วยในเรื่องของการเมืองได้เนี่ยก็ปรากฏว่าคริสติน่าเนี่ยชื่อมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างแรกก็คือเธอเป็นคนสวย อย่างที่สองก็คือเธอเป็นคนฉลาดอย่างที่สามที่สำคัญก็คือเธอมีสายสัมพันธ์กับฮับสบวร์กนะคะแล้วก็ต้องรู้ว่า Henry ที่แปดเนี่ยพอแตกจาก แยกตัวจากแคทอลิกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นที่เกลียดของคนในยุโรปแล้วก็มีปัญหากับฮับสบวร์กอยู่แล้วถูกไหมคะก็เหมือนกับแบบ เออถ้าแต่งมันก็เหมือนกับแบบเป็นการแบบ หาพันธมิตรผูกสัมพันธ์ แต่จริงๆแล้วก็ต้องเรียกว่า Henry นี่แบบใจกล้า no สน no care นะเพราะอย่าลืมนะคะว่า เอ่อพระเจ้าชาลส์ที่ห้าเนี่ย เป็นหลานของแคทเธอรีนแห่งอารากอนซึ่งพระองค์เนี่ยหย่าแล้วก็ทำให้แบบเกิดความไม่พอใจนะคะแล้วคริสติน่าเนี่ยก็เป็นหลานของพระเจ้าชาลส์ที่ห้าอีกคือพระองค์เนี่ยทำเหมือนกับแบบ เขาคงลืมไปแล้วมั้งว่าเราเคยมีปัญหากันว่าฉันเคยทำอะไรไว้หรือว่าพระองค์ก็แบบ เออฉันไม่สนอะฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำนะนั่นก็คืออาจจะเป็นความรู้สึกของพระเจ้า Henry ที่แปดนะคะ พระเจ้า Henry ที่แปดก็เลยส่งจิตรกรที่เป็นจิตรกรประจำตัวของพระองค์ซึ่งเป็นคนเยอรมันชื่อฮันส์โฮไบเนี่ยบอกว่า ช่วยไปถ่ายเออไม่ใช่ไปถ่ายรูปช่วยไปวาดรูปหน่อยของคริสติน่าให้มาดูหน่อยก็คือเหมือน นอกจากจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์แล้วก็ยังอยากได้ผู้หญิงสวยด้วยบ้างนั่นเถอะ ว่า confirm ว่าสวยจริงก็เลยฮันส์โฮไบบอกก็เดินทางไปแล้วก็ไปวาดรูปส่งกลับมาพอส่งกลับมา Henry ก็บอกเออสวยนะสวยก็เลยติดต่อไป นะคะว่าต้องการที่จะแบบเออขอแต่งงานผูกสัมพันธ์กัน ปรากฏว่าคริสติน่าตอบกลับมาอย่างเจ็บมากเลย เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าตามประวัติของพระเจ้า Henry ที่แปดเนี่ย เมียคนแรกเนี่ยซึ่งเป็นญาติของเธอเองเนี่ยก็ถูกหย่า คนที่สองโดนตัดหัว คนที่สามเนี่ย ตายหลังคลอดคือตาม record เนี่ยมันไม่รอดสักคนน่ะ เธอก็เลยตอบกลับมาที่เรียกว่าเป็นประโยคในตำนานเลยบอกว่า นี่ถ้าเกิดว่าฉันมีหัวสองหัวนะ ถูกตัดไปหัวหนึ่งโดยกษัตริย์อังกฤษมันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มันก็คือเป็นการตอบปฏิเสธว่า ฉันไม่เสี่ยงแน่เพราะฉันมีหัวเดียวนะคะแล้วทางฝั่งฮับสบูร์กเองก็ตอบชัดเจนบอกว่า ความจำยังอยู่นะยังจำได้และฉันไม่ส่งหลานไปตายหรอกนะนะคะก็เลยดีลนั้นก็เลยล่มไป แต่ก็นั่นแหละค่ะพระเจ้าเฮนรี่ก็เหมือนกับแบบฉันก็ยังต้องมองหาต่อไป ก็มองต่อไปแล้วก็คราวนี้ก็เลยมาคิดว่าเอานะในเมื่อแคทอลิกเขาไม่อยากได้เราเรามองหาพันธมิตรที่เป็นโปรเตสแตนต์แล้วกันโทมัสครอมเวลก็เลยบอกว่า เอาคนนี้ไหมแอน of Cleves นะคะซึ่งมาจากสายเยอรมันแล้วทางฝั่งของเธอเนี่ยก็เรียกว่าเป็นโปรเตสแตนต์แล้วก็เหมือนกับแบบมี conflict อยู่กับพระเจ้าชาลส์ที่ห้าแห่งสเปนด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับบอกว่า เออในเมื่อแคทอลิกไม่เอาเราเราไปแต่งกับโปรเตสแตนต์ก็ได้นะ เพื่อที่เป็นการจะบอกกับทางสเปนว่า นี่ฉันก็มีพวกนะฉันไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ ก็ปรากฏว่านั่นแหละค่ะก็ส่งฮันส์โฮไบอีกแล้วบอกว่า ให้ไปวาดรูปเธอ แล้วบอกว่า ให้วาดให้เหมือนจริงนะอย่าวาดให้มันแบบเวอร์นะขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้นะคะว่าเขาสั่งฮันส์โฮไบแล้วนะคะว่าให้วาดตามจริงฮันส์โฮไบก็วาดรูปนะคะก็ไปเยอรมันแล้วก็วาดรูป พอ เฮนรี่เห็นเขาก็บอกเออก็โอเคนะก็ดูดูโอเคอะ เป็นคนสูงนะคะผอม แล้วเขาก็บอกเออดูหน้าตาใช้ได้ก็ตกลงตามนั้นก็ปรากฏว่า เดินทางมา พอวันที่เดินทางมาเนี่ย เฮนรี่ณเวลานั้นอายุสี่สิบแปดแล้วนะคะ แต่ก็ยังทำตัวเหมือนหนุ่มน้อย ก็คือเขาปลอมตัวนะคะเหมือนกับแบบจะให้สาวเซอร์ไพรส์แล้วก็แอบไปแบบ จุ๊บเธอแล้วก็แบบยักคิ้วให้ อ่ะโอเคต้องบอกความจริงว่าไอ้ part ที่ว่าแบบจุ๊บแล้วก็ยักคิ้วให้เนี่ยมันเป็นเรื่องเล่านะคะแต่เรื่องจริงแน่ๆก็คือว่าพระองค์เนี่ยปลอมตัวไปจริงๆจะเซอร์ไพรส์เธอ นะคะก็ปรากฏว่า สาวไม่สนใจ เหมือนกับแบบหันมามองทำนองที่ว่าเธอเป็นใครอ่ะฉันไม่รู้จักคือเธอ ไม่รู้ว่านี่คือพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดไง พอหันมาเสร็จแล้วเธอก็แบบเธอเป็นใครแล้วเธอก็หันกลับไปดูคือตอนนั้นตอนที่เธอมามันก็มีการจัดงาน รื่นเริงอ่ะเพื่อต้อนรับเธอเธอก็หันไปดูเหมือนเดิมเท่านั้นแหละค่ะพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนี่แบบอีโก้แตก อีโก้ที่แบบใหญ่กว่าพุงตัวเองเนี่ยแตก ก็เหมือนกับแบบ อะไรเนี่ยแบบ ไม่สนใจฉันแบบไม่มีความโรแมนติกนึกว่าแบบเธอจะหันมาแบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนั้นอะซึ่งจริงๆแล้วในความจริงเขาน่าจะดีใจนะว่าแบบ ผู้หญิงที่เขาเลือกนี่แบบรักนวลสงวนตัวไม่แบบเออไปสุงสิงกับชายแปลกหน้าแต่ เฮนรี่ที่แปดไม่คิดอย่างนั้นเหมือน ประมาณว่าอีโก้แตกว่าผู้หญิงไม่เห็นว่าฉันแบบน่าสนใจอะไรประมาณนั้นแต่ก็เนื่องจากตกลงไปแล้วไงคะก็ต้องแต่งงานหลังจากแต่งงานแล้วเนี่ย ก็เข้าหอ คืนแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จ คืนที่สองก็ไม่ประสบความสำเร็จ คืนที่สามก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เรียกว่าพระเจ้าเฮนรี่เนี่ยคุยกับเพื่อนบอก มัน มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย มันไม่ได้ มันไม่สำเร็จ มันไม่ใช่ มันไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแล้วพระองค์ก็เหมือนกับไปโทษว่า เธอไม่สวย เธอไม่สวยตรงตามรูปอะไรอย่างนั้นน่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างที่เราบอกแล้วนะคะว่าฮันโซไบเนี่ยโดนสั่งไปแล้วว่าต้องวาดรูปตรงตามความจริง ก็ไปโทษผู้หญิงนั่นแหละค่ะว่าไม่สวย แต่จริงๆทางประวัติศาสตร์เนี่ย เขาก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าพระเจ้าเฮนรี่เวลานั้นอายุ สี่สิบแปด แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะ แล้วพระองค์ยังมีปัญหาที่ตรงขาซึ่งเป็นแผลเน่าอีกอะเดินก็แทบจะไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้ออ้างมากกว่า แล้วบางคนบอกจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นปัญหาของผู้หญิงหรอก มันเป็นปัญหาที่พระองค์ไม่มีสมรรถภาพ หลังจากนั้น หก เดือนเนี่ย พระองค์ก็ขอหย่านะคะ ด้วยข้ออ้างที่ว่าอย่างแรกก็คือไม่มีการเข้าหอกันจริง อย่างที่สองก็คือไปอ้างว่า แอนออฟคลีฟส์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยมั่นกับตระกูลลอเรนมาก่อนแล้วนะคะ ส่วนแอนออฟคลีฟเราก็บอก เซ็นเลยค่ะ เซ็นเลยค่ะ เซ็นเดี๋ยวนี้เลย ก็คือฉันก็ไม่ได้อยากจะแบบอยู่อยู่แล้วอยู่ไปฉันก็มีมีความเสี่ยงนะคะ ก็เลยพระเจ้าเฮนริกเหมือนแปลกใจว่าเออยายคนนี้นี่แบบ ไม่มีปัญหากับฉันเลยนะ บอกให้เซ็นก็แบบเชื่อฟังดี ก็เลยเหมือนเอ็นดู แล้วก็ให้เงินให้บ้านให้ตำแหน่ง เรียกว่าเป็นเอ่อน้องสาวที่รักนะคะ แล้วก็เรียกกันว่าสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีเลยนะ ในประวัติศาสตร์เขียนว่าสองคนมักจะคุยกันเล่นไพ่ด้วยกัน ก็เรียกว่า คือพอไม่ได้แต่งงานกันแล้วความสัมพันธ์ดีอ่ะ เพราะว่าตอนที่แต่งงานกันความสัมพันธ์ไม่ดีเลย มันเต็มไปด้วยความเครียดนะคะ ก็เลยปรากฏว่าแอนก็เลยแบบมีชีวิตที่สุขสบาย เรียกว่าเธอมีอายุยืน กว่าภรรยาทุกคนของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดอ่ะ แล้วเธอก็อยู่ที่อังกฤษอ่ะยังมีความสุขนะคะ คราวนี้เรามาไขปัญหาเรื่อง ความงามของแอนออฟคลีฟส์นะคะ ก็ต้องบอกว่านักประวัติศาสตร์หลายคนยืนยันเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทูตฝรั่งเศสในเวลานั้นก็ยืนยันเหมือนกันเลยว่า เธอไม่ใช่เป็นคนขี้เหร่ เธออาจจะไม่ได้เป็นคนสวยจัด แต่ก็เรียกว่าเป็นคนสวยใช้ได้นะคะ แล้วรูปร่างสูงโปร่ง แล้วนักประวัติศาสตร์คนอื่นก็ยืนยันเหมือนกันนะคะว่าดูจากรูปแล้ว และอย่างที่เราบอกว่าตอนที่พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดให้ฮันโซบายเนี่ยไปวาดรูปเนี่ยได้สั่งกำชับแล้วว่าให้วาดตามความจริง แล้วก็ไม่คิดว่าฮันโซบายจะกล้าขัดขืนคำสั่งนะ เพราะรู้ถ้าขัดขืนคำสั่งนี่โดนตัดหัวแน่นอนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนก็พูดยืนยันเหมือนกัน ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของความสวย มันน่าจะเป็นเรื่องที่ว่า เอ่ออีโก้ของพระองค์นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงที่พระองค์แบบไร้สมรรถภาพจริงๆด้วยสุขภาพร่างกายนะคะที่ว่า อ้วนมากด้วยแล้วขาก็เป็นแผลเจ็บอะนะคะ แล้วอย่างฉายาที่ไปเรียกเธอว่าเธอหน้าเหมือนม้าหรือ Flanders Mare เนี่ยนะมันไม่เป็นเรื่องจริง มันเป็นคำที่ใช้เรียกเธอเนี่ย ประมาณร้อยกว่าปีหลังจากสมัยพระเจ้า Henry ที่แปด เพราะฉะนั้น ประโยคนี้ไม่ได้ออกมาจากปากของพระเจ้าเฮนรี่นะคะ เป็นเหมือนกับแบบ ผู้ชายที่มีอีโก้อะ คือมันเป็นลักษณะที่ว่าเอาผู้หญิงมาล้อเลียนอะมันเหมือนเป็นการเหยียดเพศนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่เธอ เธออายุ ยี่สิบสี่ เธอเป็นผู้หญิงที่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าตาใช้ได้ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะไปว่าเธออย่างนั้น แต่ปัญหามันมาจากผู้ชายด้วยกันเอง เข้าข้างผู้ชายเหมือนกับแบบเออพระเจ้า Henry ที่แปดไม่สามารถจะเข้าหอกับเธอได้เนี่ย เธอต้องหน้าเกลียดหน้าเหมือนม้าจนพระองค์แบบรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปว่าในกรณีของ Anne of Cleves เนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่ที่หน้าตานะคะ ปัญหาอยู่ที่พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ